หนูเสียงไปก่อนนะจ๊ะ ดาดาดาดีดาดีดาโอเคไปละ โอ้โหซาวูมาพร้อมกับเอาแรงส์ เอาแรงไปละ แต่ก็เหลือแค่ซาวู ว่าไง ไอ้ซาวู เอียบเลย ไม่ถือเลยว่าเปิดอะไรคนนี้เนี่ย เพิ่งเปิดนะพวก ตัวเนี้ย เจ้าเกมเราขอร้องเราไม่ได้ตั้งใจ นี่ก็ได้ทางมา โอเอโอเลย ให้ เมื่อไหร่กองยังมาเนี่ย ไม่มาทำไมเลยโอ้ โอ้ยตายซะกัน ไม่ใช่มีหนูคนเดียวนะอ๋อมีคน รีบไปลุกไปลุก ไปเก็บก่อนเลยเก็บเร็วไป โอ้ทางที่มาทางนี้กันเพื่อนไม่ใช่ไปทางนู้น แล้วก็ตายกัน ตอนนี้เราแค่ไฟอันเดียวเองนะครับแล้วก็กระจกละแต่ไฟไฟก็กระดับแล้วก็เอาไปเอาไปสายนะ ไปฉายเอาไปจิ้มลูกตาก่อนตืด มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าคนก็ยังดี เว้ยได้หนึ่งร้อย เอานี่แหละ เอาไฟดับแหละ โอ้แย่แล้วก่อนนี้ไฟดับ เพื่อนในทำให้ไฟดับเองหรือเปล่าก่อนนี้เราก็ไปหาถ่านนะครับเก้าอันอืม โอเคเพื่อนเรามีกล่องไหม ไฟแดง <laughs> มีเทียนอยู่ในนี้เทียนหลานเซอร์ วอเลี้ยวเทียนฉานเชื่อชอนิซาเตือด ตอนนี้คนก็ไม่มีแต่คนนี้มีละเพราะไฟมืดไงไฟมันดับอืม แต่ดูดิ สุดยอดละ กรณีนะครับเจ้าเพอร์เพลก็มาเรียบร้อยทำไมคราวนี้เจ้าจะ เจ้าตัวนั้นหมามันแยกกันเสย จริงๆไม่ควรกันมานี่ก่อนนะเธอหากเรามีคนเดียวแล้วเราทำไม่ได้เนี่ยเจ้าเพอร์เพลก็มาหาเราครับแล้วก็กระจิบเราไปกินในท่อระบายอากาศแต่เรียกว่าท่อระบายน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบอ่านแกงเกี้ยวเจ้าแดง เทียบดับ โอเค thank you โอเค thank you เซ็กชันกันก็ ก็วันนี้ได้ มีสี่ละ มีไหนหายจะหาย เมื่อเศร้ากีนะก็มามาหาเสร็จ